สวัสดีครับ Good morning นีฮาว ครูธเนศดนตรีนะครับ ครูในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องอะไร เชิญชมเชิญติดตามได้เลยครับ เชิญครับ เศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงมุ่งเน้นให้คนไทยพึ่งพาตนเอง ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้ได้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าที่สุด ซึ่งเป็นรากฐานอันจะนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ทั้งทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจพอเพียงจึงเป็นแนวคิดหนึ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจ ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ใช้ตั้งแต่ระดับบุคคล ครัวเรือน ชุมชน จนถึงระดับประเทศ หลักการของเศรษฐกิจพอเพียงมีหลักสำคัญดังนี้ หนึ่ง ความพอเพียง ประกอบด้วยคุณลักษณะดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ความพอประมาณ หมายถึง ความพอดีที่ไม่น้อยเกินไป ไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่น ใช้เงินให้พอดีกับรายรับ หนึ่งจุดสอง ความมีเหตุผล หมายถึง การตัดสินใจทำสิ่งต่างๆด้วยเหตุผล เช่น ตัดสินใจซื้อดินสอแท่งใหม่ เพราะดินสอแท่งเดิมใช้หมดแล้ว ไม่ใช่ตัดสินใจเพราะอยากได้ดินสอแท่งใหม่เพิ่ม หนึ่งจุดสาม การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี หมายถึง การเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้น นี่คือรูปภาพพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ ผู้ที่มีแนวคิดนะครับ เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เงื่อนไข ประกอบด้วยคุณลักษณะดังนี้ สองจุดหนึ่ง เงื่อนไขความรู้หมายถึงต้องมีความรอบรู้ในด้านต่างๆ มีการใช้ความรู้อย่างรอบคอบ และนำความรู้มาใช้ปฏิบัติด้วยความระมัดระวัง สองจุดสอง เงื่อนไขคุณธรรม ประกอบด้วยการมีความซื่อสัตย์สุจริต มีความอดทน มีความขยันหมั่นเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต ไม่โลภ และแบ่งปันให้ผู้อื่นตามความเหมาะสม ครับ นี่คือแผนภาพสรุปปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ทางสายกลางนะครับจะมีอยู่สามห่วงนะครับในห่วงนั้นมี พอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะครับโยงมาถึง เงื่อนไขความรู้นะครับก็คือรอบรู้รอบคอบระมัดระวัง ส่วนเงื่อนไขคุณธรรมนะครับมีความซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทน สติปัญญาแบ่งปันนะครับแล้วก็จะนำไปสู่ชีวิต เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมสมดุลมั่งคั่งยั่งยืนนะครับ ครับก็จบลงไปนะครับ หวังว่าลูกนักเรียนนะครับคงจะได้ความรู้ ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ติดตามตอนต่อไปนะครับในชั่วโมงต่อไปว่าครูจะมีอะไรนะครับมาสอนลูกนักเรียนอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ